กติกาในรอบล่าแสนนี้จะมีเวลาให้ 45 วินาที ในการตอบคำไขปริศนา 3 คำ ตอบถูกกี่คำ จะได้ตัวอักษรเพิ่มตามจำนวนคำที่ตอบได้ โดยแต่ละคำจะมีมูลค่าคำละ 5,000 บาท ที่สำคัญคำไขปริศนาทั้ง 3 คำนี้ จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคำปริศนาเงินแสนของเรา หากคุณไขคำปริศนาเงินแสนของเราได้ รับไปเลยเงินรางวัลมูลค่า 100,000 บาท
ขอไข่เข้าสู่รอบล่าแสน
เอาจริงๆถ้าเกิดมันลำบากใจอ่ะผมพูดให้ก็ได้นะครับ
มันคือการแข่งขันครับแต่สุดท้ายเนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่มีใครช่วยพี่ได้แล้ว
ครับ ใช่
สองคนนี้ต้องช่วยตัวเองและที่สำคัญคือ เงินตรงนี้เอาไปสมทบทุนเพื่อจะไปสร้างครอบครัว
จะไปหาคุณหมอด้วยอยากได้ตัวน้อยเร็วๆด้วย
ใช่
ขอให้ได้ไปนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้สบายใจขึ้นอีกนิดนึงผมจะให้ทั้งสองคนได้ดูคำปริศนาเงินแสนก่อน
ครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ดูไว้มาร์กไว้
ยาวไหม
ยาว มาก
เอาละฮะตอนนี้ คุณเอกนี่สแกนไปถึงไม่รู้คำไหนเลยนะฮะ เราจะให้ผ่านด่านแรกกันก่อนนะครับนั่นคือคำไขปริศนาเงินแสนซึ่งจะมีทั้งหมด3คำ3คำนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องกับคำปริศนาเงินแสนเมื่อสักครู่นี้ด้วย ที่สำคัญคำละ 5,000 บาทครับ
มีเวลาในการเล่นเกมด้วยนะครับ45 วินาทีจัดสรรให้ดีนะครับพร้อมไหมครับคู่รักคู่นี้
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่หนึ่งครับ อักษรมาครับ
มั่นใจแล้วกดตอบนะครับ กดแล้วนะครับตอบว่า
เติมหรือเต็มวะ
อ่ะเดี๋ยวนะอะไรอ่ะ
เต็ม ไปด้วยอาหารเติมหรือเต็ม
ยืนยันคำตอบว่า
เต็มไปด้วยอาหาร
เต็มไปด้วยอาหารครับ
เต็มไปด้วยอาหารนะครับตอบถูกข้อนี้รับเงิน 5,000 บาทนะครับ
ครับ
เต็มไปด้วยอาหารเป็นคำตอบที่
ตอนแรกนี่ก็รู้สึกว่าเหมือนสับสนนิดนึงว่าจะเติมหรือเต็มดี สรุปคุณแอ้บอกเลยว่าเต็มไปด้วยอาหาร
ครับผม
ค่ะ
เชื่อเมียดีครับ
เชื่อเมียแล้วเจริญ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คุณแอ้คุณเอนะครับมีเงินสะสมอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ
ครับ
และที่สำคัญเหลืออีก2คำ
ครับ
เวลาเหลืออีก30วินาทีถือว่าค่อนข้างดีนะฮะ
ครับ
ลุยกับคำต่อไปพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่สองครับ ยาวนะอักษรมาครับ
น้ำ
ช่วยกันได้นะครับ
ฟรี ชิมฟรี
ชิมฟรีแบบไม่อั้น
กดแล้วนะครับตอบว่า
ครับ ชิมฟรีแบบไม่อั้นครับ
ชิมฟรีแบบไม่อั้น
มั่นใจหรือเปล่าครับ
มากครับ
มากด้วย
มั่นใจ
มาก
มั่นใจ
มั่นใจมากด้วยนะฮะ
ครับ
จะสามารถไขคำนี้ได้หรือเปล่านะครับชิมฟรีแบบไม่อั้นเป็นคำตอบที่
จริงปะ
ชิมอ๋อกิน
ผิดครับ
อ๋อกินเหรอ
กิน
และสิ่งที่คุณ
เราไม่สามารถบอกได้นะฮะเราไม่สามารถบอกได้ว่าคำนี้คือคำว่าอะไรนะครับ
ครับ ครับ
มีอยู่นะครับตัวอักษรที่ขึ้นอยู่ข้างหน้ามีแค่นี้เองนะครับ
ครับ
เอาแหละก็ถือว่าตัดทิ้งไปยังเหลืออีกหนึ่งคำครับกับการเล่นเกมอีก16วินาทีคำสุดท้าย
สามารถปล่อยให้เวลาหมดได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วมีโอกาสตอบช่วงท้ายสั้นๆ
ครับ
ใจเย็นนะฮะเอาให้มั่นใจก่อนเราค่อยตอบนะครับ
โอเคสู้ไม่สู้
สู้
ถ้าสู้แบบนี้ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำสุดท้ายครับ อักษรมาครับ
ลองไขคำดูครับ
ชนะ
ต้องตอบแล้วครับ
พยัญชนะ
พยัญชนะตัวที่36ครับ
ตอบว่า
พยัญชนะตัวที่36ครับ
พยัญชนะตัวที่
36
36นะครับจะสามารถไขคำนี้ได้หรือเปล่าเป็นคำตอบที่
คุณแอ้เมื่อกี้คุณแอ้กำลังนับอะไรอยู่ครับ
กำลังนับพยัญชนะ
กอไก่กอไก่ขอไข่
เอาละฮะมาดู คำไขปริศนาที่ทั้งสองท่านสามารถไขได้นะครับ
คำแรกครับคือคำว่าเต็มไปด้วยอาหาร
คำที่สองคือไม่สามารถไขได้นะฮะ
เหลืออักษรที่ค้างอยู่นะครับและคำที่3นะครับคือพยัญชนะตัวที่36 ปรึกษากันครับ
น่าจะเกี่ยวกับ เป้ด้วยอาหารของเยอะๆใช่ไหม36อะไรวะ
เออก็น่าจะเกี่ยวกับบุฟเฟ่ต์
ไม่แน่ใจ
โรง
36กอไก่
อาหารโรงแรม
ตอนนี้คุณแอ้และคุณเอกนะครับ
พยัญชนะตัวที่ 36อะ
มีเงินอยู่ในมือ 10,000 บาทนะครับ
รู้ปะ
อะไรอ่ะกอไก่ขอไข่
40
โอเค
ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนเป็น 100,000 บาทครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
สู้นะ
ครับ
100,000 บาทเพื่อสร้างครอบครัวถ้าพร้อมแล้วผมขอ20วินาทีครับ ขอคำปริศนาเงินแสนครับ ขออักษรตั้งต้นหนึ่งตัวครับ คุณตอบได้2คำเรามีอักษรตัวช่วย2ตัวอักษรครับ
อาหาร
และ 20 วินาทีต่อไปนี้เป็นของคุณ2คนเพื่อไปล่าแสนเชิญครับ
จาน จาน
พูดมาก่อนที่เวลาจะหมดครับ
ตอบมาก่อนครับพูดมาก่อนครับ
อาหารจานด่วน
ตอบให้ผมได้ยินครับ
กินใช้จ่าย
กินฟรี บุฟเฟ่
อะไร
พูดมาครับยังไม่มีคำที่คุณพูดเลยครับยังไม่มีเลยครับ
ลายอาหาร
พูดมาเรื่อยๆครับพูดมาอีกพูดมาอีก
ของหวาน โอ้ยไม่ออก
พูดมาคุณนะ หมดเวลาฮะ
กินฟรีแบบกินฟรีแบบไม่อั้นกินฟรีไม่อั้น
เอาย้อนกลับดูคำที่2ที่คุณไม่ได้ครับ
ถ้า
ครับ
จริงๆแล้วคุณรู้ใช่ไหมคือคำว่า
กินฟรีแบบไม่อั้น
กินฟรีแบบ
ใช่
เต็มไปด้วยอาหารกินฟรีแบบไม่อั้นพยัญชนะตัวที่36
พยัญชนะตัวที่36คือตัวอะไรครับ
ไม่รู้
ไม่ได้นับ
รอ
35คือรอเรือ
รอลิง
36 คือ
รอลิง
แล้วอะไรบ้างที่เกี่ยวกับลอลิง
โอ้ย
กินฟรีแบบไม่อั้นเต็มไปด้วยอาหาร
เต็มไปด้วยอาหาร
งานเลี้ยง
ที่ลพบุรี
งานเลี้ยงลิง
มา
เป็นเทศกาลแปลก
เลย อ๋อลพบุรี
ของโลกเลยนะฮะที่ลพบุรีเป็นงานที่เกิดขึ้นทุกปีประมาณปลายปี
อ๋อเทศกาลเนาะ งาน
น่าจะไม่ทราบไม่เป็นไรนะฮะ
งานเทศกาล
ถ้าอย่างนั้นไปดูคำตอบที่ถูกต้องคือคำว่า งานเทศกาลโต๊ะจีนลิงครับ
นี่ไงลอลิงไงที่ผมบอกว่าถูกจัดเป็นเทศกาลแปลกของโลก
มันไม่ได้นะ
ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลพบุรีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากแล้วเกิดขึ้นช่วงปลายปีลิงจะมาเต็มเลยแล้วก็จะมีอาหารเต็มโต๊ะจีนลิงเลยลิงก็จะเอาทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นผลไม้แม้กระ
กินกันเมามันเลยฮะ
ทั่งกล้องของนักถ่ายรูปก็เอาไปด้วย
หยิบหมดแล้วครับต้องระวังตัวกันด้วย
ผมได้เสี ยกล้องถ่ายรูปหนึ่งตัวที่จังหวัดลพบุรี
ครับผม
ดึงจากคอไปเลยครับฟ้าบแล้วขึ้นไปถ่ายรูปกันเอง
อ่ะอย่างน้อยที่สุดนะฮะ เด็กน้อยลูกน้อยของเราก็ได้รับเงินไป 10,000 บาท
อยากถามความรู้สึกครับที่การใช้ชีวิตคู่นะครับมาร่วมเล่นเกมรายการของเราครับ
ก็สนุกดีค่ะ
อืม
คือจริงๆไม่เคยมาออกรายการไหนเลยอะไรเงี้ยจริงๆก็ตื่นเต้นนะแต่ก็โอเคพยายามโฟกัสกับเกมอะไรอย่างงี้ค่ะ
ครับ เออ เก็บไว้
โอเคนะฮะไม่เป็นไรเอาไว้โอกาสหน้าค่อยมาแก้ตัวกันใหม่นะครับ
ได้เลยครับผม
ขอบคุณคุณเอกและคุณแอ้นะครับขอบคุณครับ
ผู้ชมครับ